ให้เกิดความขุ่นข้องทำไมมึงต้องมาขวางกูกำลังปั้มนางคนนี้เอ๊ะเนี่ยมึงจะขึ้นก่อนกูรู้
อะไรวะ ร้องไม่ทันมันอีก
ให้เกิดความขุ่นข้องทำไมมึงต้องมาขวางและกูกำลังปั้มนางเนื้อคนนี้โปรดและจงชี้แจงให้แจ้งว่าจีโปรดและจงชี้แจงให้นะแจ้งว่าจีว่าให้เป็นสักขีสักครั้ง
ไม่ทัน
แม่ มึงจะเฮ้ยทำเหี้ยอะไร
กูเรียกครู
ไอ้หน้ามืดเดี๋ยวใส่เสื้อก่อน
แป๊บนึงให้เพื่อนใส่เสื้อก่อน
ใส่ให้เรียบร้อย
ใส่ได้ไหมน่ะใส่อย่างนั้นน่ะนะ มันถูกที่ไหนน่ะ
แล้วมันใส่อย่างนั้นนะ
เออใส่ไว้
แล้วก็
บอกแล้วคนธรรมดาใส่ไม่ได้
ไม่ใช่เรื่องง่ายเอายังไงโง่หรืออยากเป็นฮีโร่นักหรือ
นอกจาก
วันนี้ขอถักเดี๋ยวจะสิ้นชื่อเฮ้ยมึงมาดื้อ ไม่ดัง
ผู้หญิงมีเยอะแยะปล่อยให้คนนี้กูบ้างนายเบิร์ดนะอย่าขวางทางเลยเพื่อน เรื่องจริงนะเนี่ยผู้หญิงมันมีตั้งเยอะตั้งแยะมึงปล่อยให้กูเถอะขอร้องละคนเดียวเอง
แม่
ก็โปรดนะอย่าขวางทางเลยเพื่อน ไม่ได้พูดหากหางนะท่าทางสะเทือนหรือมึงกะกบเกลื่อนหรือไง โอ๊ย จะเฮ้ยทำไม
ไม่มันเรื่องไงคือคืน
แม่ นึกเรียก
ในหมูจะหอมคนใจซ้อมมาสอดประเดียวก็จอดไม่ต้องแจวเดี๋ยวหัวจะขาดไม่คาดไม่แคล้วมึงคงหมดแววสี่วัง
โอ้โหมันนะดู
มาแย่งคู่ควงวันตัวนะครับเฮ้ยวันนี้เบิร์ดจับ พวกกูดัง
แม่
รวมพลคนดาวร้าย
เอา เมาแน่
เฮ้
เอา
เอาแน่
ช้า
เอาด้วย
ไอ้สองตัวคอยกวน ดาวร้ายครับท่าน
นี่เล่นทุกคำก็ปั้มทุกคืนไอ้ต้องที่ปั๊มชอบข่มขืน
สร้างข่าวมึงเปลี่ยนหัวใหม่ได้กูเคยได้ยินแล้วเพลงนี้
หัวข้อ
นั่นแน่
อย่าไปทักมันเดี๋ยวไหล
ตอนอื่นไปตอนอื่นแล้ว
ไอเวน
กูนึกว่ามึงจะร้องก่อนเดิม
มึงพูดมาได้ยังไงฮะมึงพูดมาได้ยังไงได้บ้างทุกคืนตั้งแต่เดือนที่แล้วมึงเพิ่งมีงานวันนี้คืนแรกไอ้เบิร์ด
ไอ้หน้ามึก
มึงโกหก
อย่าพูดไปพอหมดจากคืนนี้ก็ทั้งหมดก็ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็มีอีก
นี่เล่นทุกคำ
เล่นลิเก
ไล่ปั้มทุกคืนขอให้หยุดข่มขืนผมขอ
ทำไม
ทำแบบนี้มันไม่ดีเลยหนอโปรดฟังหัวข้อ สักครั้ง หากคิดทุกคำหากไล่ปั้ม ใจเย็นเพื่อน กูวางก่อนเลยนะ บัลลังก์เลย หากมึงคิดขู่ข่มไม่ฟังคำคมคาย
ทำไม
จะตบ หากไอ้ไฟไม่ฟัง
เฮ้ย
หาย
ว่ามันควาย
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
ระวังตัวนะคะ
เฮ้ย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 
ลิเกที่อื่นวงที่อื่นเนี่ยเขามีท่าทีเดียวคืออย่างนี้ แต่ของกูเนี่ยมึงต้องดูก่อนว่าลีลาของกูมันเด็ดแค่ไหน
สุดยอดเลย
กูเนี่ยได้ฉายามาแล้ว
อะไรวะ
ไอ้หมอลำไม่ตื่น
เฮ้ยอะไรวะ
ฆ่ามัน
อะไร
โอ้โห
สวัสดีครับพบกับคมคายลูกลำเพลินเซิร์ชสลา เดี๋ยวพบกับลำเรื่องต่อก่อน
แม่หาลิเกไม่ดูจังหวะ ไอ้หน้ามึงฆ่ามัน
เป็นเรื่องปกติครับดาวร้ายปั้มนางมาพระเอกต้องช่วยเหลือ
ระวังตัว
จอมขมังเวท
ปลุกเสกครับ
จอมขมังเวท แม่
ฮะ ฮะ
เรียกใครเล่นก็ไม่ซื้อละมั้ง
มา
ใคร
เรียกครู
ว่า
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เบิร์ด
แม่
ก็จะหยิบดาบไปฟาด
ดาบ
เฉียบ
นี่มันเก่งหรือกูหลอน มึงน่ะจับไม่ถูก
พี่ครับ
ทำไมล่ะน้อง
รบกวนชักให้หน่อยครับ
ฮะ
ชักให้หน่อย
นี่มึงนึกว่ากูเป็นมารกระตุกหนังเหรอ เราจะช่วยเหลือให้
ขอบคุณครับ
เอา
มา
จบบาทดาวร้ายวีรวัฒน์ครับอยู่ยั่งยืนครับ
มันจะรอดไหมไอ้เนี่ย
เฮ้
โอ้โห ลีลาเยอะจริงสองคนนี้ เออ
เฮ้ย